พวกเราเนี่ยแขกเหลือมากมายในการมาร่วมงานในครั้งนี้ขอให้พวกเราตั้งจิตเจตนาตั้งเจตนาลมให้ชัดเจนในการมาในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีที่ก่อนบวชมีโอกาสได้ร่วมกันในการฟังธรรม เพื่อให้เรามีโอกาสว่าบุคคลหนึ่งที่เขาจะบรรพชาอุปสมบทเข้าไปเจตจำนงจริงๆของการบวชนั้นบวชเพื่ออะไร และความหมายของการบวชนั้นบวชไปทำไม ให้พวกเราเข้าใจให้ตรงกัน การบรรพชาอุปสมบทในฐานของพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าคำขอบวชต้องมีการปฏิบัติตามหลักธรรมในสมัยพุทธกาลกว่าจะบวชได้ไม่ใช่เรื่องง่าย นาคหรือผู้ที่ต้องการเจตจำนงในการจะไปบวชเนี่ยจะต้องไปแสวงหา อะไรบ้างบาตร ไปแสวงหาบาตรไปแสวงหาจีวร เพราะว่าพระภิกษุเมื่อบวชเข้าไปแล้วมีอัฐบริขารเนี่ยอยู่แค่2อย่างเท่านั้น 1. มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้อง 2. มีจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย พระภิกษุที่บวชเข้าไปมีแค่นี้เมื่อบวชเข้าไปแล้วเนี่ยผ้าที่มีแค่3ผืนมีสบงมีจีวรมีสังฆติ สบงเนี่ยคือผ้านุ่งจีวรเนี่ยคือผ้าห่มสังฆติคือผ้าซ้อน ซ้อนคือซ้อนกันหนาวไอ้สังฆติที่พาดบ่ากันเนี่ยความเป็นจริงเขาเอาไว้ซ้อน ถ้าวัดป่าเนี่ยสังฆติที่พาดบ่าพระเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าสบายเฉียงเนี่ยเขาเรียกว่าสังฆติ สภาพวัดป่าเนี่ยเขาจะแกะผ้าออกแล้วก็จะซ้อน2ชั้นชั้นหนึ่งคือจีวรชั้นหนึ่งคือสังฆติซ้อนเวลาไหนเวลาที่ต้องเดินออกในตะวันรุ่งเช่นการออกบิณฑบาตในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันหนาวใช่ไหมเขาก็จะเอาสังฆตินี่แหละคลี่ออกแล้วก็ซ้อนสองผืนแล้วก็ห่มเพื่อกันหนาวไม่ใช่ว่าไว้ว่าพาดบ่าไว้ทำสังฆกรรมอย่างเดียวเวลาหนาวเขาก็จะเอาผ้านี่แหละซ้อนเพื่อกันหนาวสังฆติทำอะไรได้อีกเอาไว้ห่มเพื่อกันหนาวในยามนอนในยามราตรี นี่ก็เรียกว่าสังฆติแต่ในสมัยพุทธกาลเขามีแค่บาตรกับจีวรต้องไปแสวงหาบาตรและจีวรแล้วมาขอบรรพชาอุปสมบท นั่นคือเรื่องของการหาผ้าและหาบาตร